สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพิจารณาเนื้อหาในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับซาอุดีอาระเบียนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมีความเข้มแข็งเป็นพิเศษเลยค่ะ เนื้อหาของเราวันนี้มาจากเอกสารบันทึกการประชุม แล้วก็ถ้อยแถลงจากพิธีลงนามต่างๆ รวมถึงเวทีการลงทุนด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีบุคคลสำคัญอย่างเช่น ประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์แล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของซาอุดีอาระเบีย อย่างมกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานเข้าร่วมด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าเอกสารเหล่านี้บอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับความร่วมมือในช่วงนั้นค่ะ
ครับ เหตุการณ์เหล่านี้ถือว่าสะท้อนช่วงเวลาที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ของความเป็นหุ้นส่วนทั้งทางยุทธศาสตร์ แล้วก็เศรษฐกิจระหว่างสองประเทศนี้ ซึ่งเอกสารที่เรามีเนี่ยก็ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับข้อตกลงต่างๆ ที่เขาลงนามกันไป แล้วก็วิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นที่ถูกนำเสนอในตอนนั้นด้วยครับ เป้าหมายของเราก็คือทำความเข้าใจประเด็นสำคัญสำคัญของความร่วมมือนี้ เท่าที่ปรากฏในเอกสารที่เราได้รับมานะครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของการกระชับความสัมพันธ์กันก่อนเลยนะคะ มีเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งชื่อว่าเอกสารความร่วมมือทางเศรษฐกิจเชิงยุทธศาสตร์ใช่ไหมคะ ซึ่งลงนามโดยมกุฎราชกุมารมุฮัมมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิสอัลซาอูด ซึ่งท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย กับทางประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ของสหรัฐดูเหมือนว่าในพิธีนั้นจะมีการลงนามข้อตกลงย่อยๆ อื่น ๆ อีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือที่น่าสนใจก็คือมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็ประกาศข้อตกลงต่างๆ รวมถึงบันทึกความเข้าใจ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า MOU นะครับจำนวนมากเลย มันครอบคลุมหลากหลายมิติมากๆครับ ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานหรือความมั่นคงแบบเดิมๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน
อ๋อค่ะ ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าครอบคลุมด้านไหนบ้าง
ได้ครับ คือมีหลายด้านมากๆเลยครับ ถ้าลองจัดกลุ่มดูเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งด้านพลังงาน อันนี้ต้องเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงพลังงานของทั้งสองประเทศเลย แล้วก็มีด้านกลาโหมมีบันทึกความเข้าใจเพื่อปรับปรุงพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพซาอุ แล้วก็รวมถึงด้านสาธารณสุขของกองทัพด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีความร่วมมือด้านความมั่นคงภายใน อันนี้มี MOU ระหว่างหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยซาอุ กับทาง FBI ของสหรัฐครับ แล้วก็ยังมีความร่วมมือด้านตุลาการอีกด้วย
โห นี่ลงลึกไปถึงระดับหน่วยงานปฏิบัติการเลยนะคะเนี่ย มีด้านอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีอีกหลายด้านที่น่าสนใจ ที่อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงบ่อยนัก อย่างเช่นด้านอวกาศครับ มีข้อตกลงระหว่างสำนักงานอวกาศซาอุดีอาระเบีย กับทางนาซาของสหรัฐเลยนะครับ ในโครงการดาวเทียมขนาดเล็กที่เรียกว่า CubeSat ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ Artemis ของ NASA ด้วยนะครับ
อ๋อ อ ค่ะอาร์เตมิส
ครับ แล้วก็มีด้านศุลกากรที่ตกลงจะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการแก้ไขข้อตกลงด้านการขนส่งทางอากาศด้วยครับ
แล้วพวกด้านวิทยาศาสตร์ หรือวัฒนธรรมล่ะคะ มีบ้างไหมคะ
มีครับ ด้านการวิจัยทางการแพทย์นี่ก็มี MOU ร่วมมือกันด้านวิจัยโรคติดเชื้อ กับสถาบันสุขภาพแห่งชาติหรือ NIH และก็สถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติ หรือ NIAID ของสหรัฐครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ อีกด้านก็คือ สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมครับ มีข้อตกลงความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการราชองครักษ์แห่งจังหวัดอัลลูลา กับสถาบันสมิธโซเนียน ที่เป็นสถาบันพิพิธภัณฑ์และการวิจัยใหญ่ของสหรัฐนะครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วนี่คือครอบคลุมแทบจะทุกมิติเลยนะคะ แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้งแล้วก็กว้างขวางกว่าเดิมมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันจริง ๆ ด้วยนะคะ เอกสารยังระบุด้วยว่า นี่เป็นการต่อยอดความสัมพันธ์ที่มีมานานหลายสิบปีแล้ว แล้วก็มองไปข้างหน้าสู่อนาคตที่ยั่งยืนร่วมกันค่ะ ทีนี้เราลองมาดูมุมมองจากฝั่งสหรัฐกันบ้างนะคะ ผ่านถ้อยแถลงของประธานาธิบดีทรัมป์ในเวทีการลงทุนสหรัฐซาอุดีอาระเบียค่ะ ท่านกล่าวถึงบุคคลสำคัญของซาอุยังไงบ้างคะ
ครับ ในถ้อยแถลงนั้นประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวถึงมกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานนะครับ ว่าเป็นบุคคลที่น่าทึ่งหรือ remarkable individual แล้วก็กล่าวถึงกษัตริย์ซัลมานว่าเป็นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่หรือ great man นะครับ ท่านยังเน้นย้ำถึงประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์อันยาวนานด้วยครับ กว่า 80 ปีเลยทีเดียว นับตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีแฟรงคลินรูสเวลต์กับกษัตริย์อับดุลอาซีสครับ
แล้วในถ้อยแถลงนั้นท่านนำเสนอภาพของสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นยังไงบ้างคะ
ประธานาธิบดีทรัมป์นี่นำเสนอภาพความสำเร็จทางเศรษฐกิจของสหรัฐแบบชัดเจนมากครับ ท่านระบุเลยว่าเป็นเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก greatest economy in the history of the world มีการให้ตัวเลขประกอบด้วยนะครับ เช่น การสร้างงานใหม่ 464,000 ตำแหน่งในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ การบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหราชอาณาจักรกับจีน การลดกฎระเบียบลงเยอะมาก แบบว่าใช้หลักยกเลิก 10 กฎเก่าต่อการออก1กฎใหม่ แล้วก็การลดภาษีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยครับ
ค่ะ มีตัวเลขอื่น ๆ อีกไหมคะ
ท่านยังกล่าวถึงการลงทุนที่เพิ่มขึ้นกว่า 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่การเลือกตั้ง แล้วก็การเข้ามาลงทุนของบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Apple Nvidia แล้วก็ TSMC ด้วย นอกจากนี้ยังระบุว่าราคาสินค้าต่างๆ ลดลง และก็ไม่มีภาวะเงินเฟ้อด้วยครับในช่วงนั้น
อืม แล้วมีประเด็นอื่นนอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจไหมคะ
มีพูดถึงความแข็งแกร่งทางทหารด้วยครับ ระบุว่าการเกณฑ์ทหารอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ 30 ปีเลยทีเดียว มีการสร้างกองทัพขึ้นใหม่ให้ทรงพลังที่สุด หรือ most powerful นะครับ ด้วยงบประมาณถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยยึดหลักที่ว่า สันติภาพผ่านความแข็งแกร่ง หรือ peace through strength ครับ แล้วก็ยังมีการกล่าวถึงความมั่นคงชายแดนด้วยนะครับ โดยระบุว่าสามารถลดการข้ามพรมแดนผิดกฎหมายลงได้ถึง 99.999%เลยทีเดียว แล้วก็มีการอ้างถึงผลสำรวจความคิดเห็นจากรัสมุสซันด้วยนะครับ ที่ระบุว่าความเชื่อมั่นว่าประเทศกำลังเดินมาถูกทางเนี่ยสูงที่สุดในรอบกว่า 20 ปีครับ
ค่ะ การที่ท่านนำเสนอภาพความแข็งแกร่งของอเมริกาแบบนี้ค่ะ มันเชื่อมโยงกับการร่วมมือกับซาอุดีอาระเบียยังไงบ้างคะในถ้อยแถลงนั้น
ครับ ในถ้อยแถลงมีการเชื่อมโยงนะครับ โดยกล่าวถึงการที่ซาอุดีอาระเบียเนี่ยได้จัดซื้อยุทโธปกรณ์ทางทหารของสหรัฐมูลค่าถึง 142 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ยังกล่าวถึงข้อตกลงทางการค้าอื่น ๆ ด้วยนะครับ ที่บริษัทอเมริกันทำกับซาอุ อย่างเช่น Amazon Oracle แล้วก็ AMD ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเน้นย้ำถึงผลประโยชน์ร่วมกันทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็ความมั่นคงนั่นเองครับ
นอกจากการพูดถึงสหรัฐแล้วนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์มองการเปลี่ยนแปลงในซาอุดีอาระเบียยังไงบ้างคะ
เกิดขึ้นมาก่อนในระดับนี้ never happened at this level เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงภายใต้การนำของกษัตริย์ซาลมาน แล้วก็มกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซาลมานนะครับ มีการยกตัวอย่างด้วยครับ ถึงตึกราคล่าที่กำลังก่อสร้าง การที่กรุงริยาดกำลังพัฒนาเป็นศูนย์กลางระดับโลก ทั้งด้านธุรกิจ วัฒนธรรม แล้วก็เทคโนโลยี รวมถึงการที่ซาอุได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดงานสำคัญระดับโลก อย่างฟุตบอลโลก World Expo แล้วก็การแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งหรือ Formula One ด้วยครับ
มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของซาอุที่ท่านกล่าวถึง
มีจุดที่น่าสนใจมากครับ คือมีการระบุในถ้อยแถลงเลยว่า ภาคส่วนอื่นๆ นอกเหนือจากน้ำมันเนี่ยเพิ่งจะแซงหน้ารายได้จากน้ำมันเป็นครั้งแรก แล้วก็กลายเป็นส่วนใหญ่ของเศรษฐกิจซาอุดีอาระเบียแล้วนะครับ ประโยคที่ว่า other industries recently surpassed oil to make up a majority of the Saudi economy นะครับ อันนี้ถือเป็นพัฒนาการสำคัญมากๆ ที่ถูกเน้นย้ำในสุนทรพจน์นั้นครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วในระดับภูมิภาคล่ะคะ มีการนำเสนอภาพไว้อย่างไรบ้าง
มีการนำเสนอวิสัยทัศน์สำหรับตะวันออกกลางยุคใหม่หรือ New Middle East ครับ โดยระบุว่าจะเป็นภูมิภาคที่ถูกกำหนดโดยการค้าไม่ใช่ความสับสนวุ่นวาย Trade not turmoil แล้วก็ส่งออกเทคโนโลยีไม่ใช่การก่อการร้าย Technology not terror และที่สำคัญคือสร้างขึ้นโดยประชาชนในภูมิภาคเอง by the people of the region นะครับ ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ยุคใหม่ในแบบฉบับของชาวอาหรับ หรือ Modern Arab Miracle ไม่ใช่การแทรกแซงจากตะวันตก นอกจากนี้ยังมีการกล่าวชื่นชมการพัฒนาในเมืองอื่น ๆ ในภูมิภาคอ่าวอาหรับด้วยนะครับ เช่นดูไบ อาบูดาบี โดฮา แล้วก็มัสกัตครับ
ค่ะ แล้วเรื่องนี้เชื่อมโยงกับข้อตกลงอับราฮัมหรือ Abraham Accords อย่างไรบ้างคะ
ครับ มีการกล่าวถึงข้อตกลงอับราฮัม ซึ่งเป็นข้อตกลงปรับความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับชาติอาหรับหลายชาติที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์ผลักดันอยู่นะครับ ท่านก็แสดงความภาคภูมิใจในข้อตกลงนี้ แล้วก็แสดงความหวังอย่างชัดเจนเลยครับว่าซาอุดีอาระเบียจะเข้าร่วมด้วย โดยใช้คำว่าความหวัง ความปรารถนา หรือแม้กระทั่งความฝันอันแรงกล้าเลยทีเดียว แต่ท่านก็ระบุด้วยนะครับว่าเข้าใจว่าซาอุดีอาระเบียจะดำเนินการตามเวลาที่เหมาะสมของตนเองครับ ครับ มีการนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับอิหร่านหลายด้านเหมือนกันครับ อย่างแรกคือ มองว่าเป็นพลังทำลายล้างที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานในหลายประเทศเลยครับ ซีเรีย เลบานอน กาซา อิรัก แล้วก็เยเมน อย่างที่สองคือ มีการเปรียบเทียบสภาพของอิหร่านกับประเทศอาหรับอื่น ๆ ครับ โดยระบุว่าโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่านกำลังพังทลาย มีปัญหาไฟฟ้าดับ พื้นที่เกษตรกลายเป็นทะเลทรายไปแล้ว เพราะการบริหารจัดการที่ผิดพลาด ซึ่งตรงข้ามกับการพัฒนาของประเทศอาหรับ แล้วก็ 3 คือ มีการกล่าวหาว่าอิหร่านขโมยความมั่งคั่งของประชาชนไปสนับสนุนการก่อการร้าย ในขณะที่รัฐอาหรับเนี่ยมุ่งเน้นไปที่เสถียรภาพและการค้าครับ
แล้วมีข้อเสนอเกี่ยวกับอิหร่านอย่างไรบ้างคะ
ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงความเต็มใจนะครับที่จะทำข้อตกลงกับอิหร่าน หรือ make a deal with Iran เพื่อความปลอดภัยในภูมิภาค แต่ว่าถ้าอิหร่านปฏิเสธ ก็จะใช้มาตรการกดดันสูงสุด หรือ maximum pressure ทำให้การส่งออกน้ำมันเป็นศูนย์ไปเลย แล้วก็รับรองว่า อิหร่านจะไม่มีวันมีอาวุธนิวเคลียร์ Iran will never have a nuclear weapon โดยระบุว่าข้อเสนอนี้มีเวลาจำกัดนะครับ และก็เวลาคือตอนนี้ ครับ
อืมค่ะ เอกสารยังระบุถึงการดำเนินงานที่เกี่ยวกับซีเรียด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการประกาศการยุติมาตรการคว่ำบาตรต่อซีเรียนะครับ ซึ่งระบุว่าเกิดขึ้นหลังจากการหารือกับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบีย แล้วก็ประธานาธิบดีเออร์โดกันของตุรกี โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้ซีเรียมีโอกาสก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะ เอกสารก็นำเสนอบทบาทของสหรัฐในแง่ของผู้สร้างสันติภาพด้วยใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ในถ้อยแถลงเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์นำเสนอภาพตัวเองว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพและผู้รวมชาตินะครับ ที่ชื่นชอบสันติภาพและความร่วมมือ มีการกล่าวถึงความสำเร็จในการเป็นตัวกลางเจรจาข้อตกลงหยุดยิง ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน แล้วก็ความพยายามในการยุติสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งในส่วนนี้ก็มีการขอบคุณซาอุดีอาระเบียด้วยนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเจรจา
แต่ในขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงการใช้กำลังควบคู่กันไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการย้ำความเชื่อในหลักการสันติภาพผ่านความแข็งแกร่งอยู่ตลอด แล้วก็ความพร้อมที่ใช้อำนาจของอเมริกา เพื่อปกป้องสหรัฐและพันธมิตร โดยระบุว่าจะไม่มีความปราณีต่อศัตรู No mercy for enemies ที่พยายามเข้ามาทำร้าย มีการยกตัวอย่างปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นด้วยครับ เช่น การโจมตีกว่า 1,100 ครั้งต่อกลุ่มฮูตีในเยเมน ซึ่งระบุว่านำไปสู่ข้อตกลงหยุดโจมตีการเดินเรือ การสังหารผู้นำกลุ่มก่อการร้าย แล้วก็การจับกลุ่มผู้ก่อการร้ายไอซิสที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีที่แอบบีเกต รวมถึงการนำตัวประกันชาวอเมริกันที่ถูกกลุ่มฮามาสคุมตัวกลับมาได้ อย่างเช่นเอเดนอเล็กซานเดอร์ครับ
ค่ะ ก็เป็นการนำเสนอ2บทบาทควบคู่กันไปนะคะ ทั้งเรื่องการสร้างสันติภาพ แล้วก็การแสดงความแข็งแกร่ง
ครับ ถ้าให้ลองสรุปจากเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้สำรวจจากเอกสารเหล่านี้ดูนะครับ ก็อาจจะมองได้ว่าเอกสารและถ้อยแถลงจากช่วงเวลานั้นเนี่ย มันสะท้อนภาพความพยายามในการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับซาอุดีอาระเบียให้มัน บูรณาการกันลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ผ่านความร่วมมือที่หลากหลายมากๆ ครอบคลุมหลายภาคส่วนจริง ๆ ตั้งแต่เศรษฐกิจ ความมั่นคงไปจนถึงอวกาศ วัฒนธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับการนำเสนอวิสัยทัศน์เกี่ยวกับตะวันออกกลางยุคใหม่ ที่เน้นเรื่องการค้าการพัฒนา ซึ่งขับเคลื่อนโดยผู้มีบทบาทในภูมิภาคเองเป็นหลักครับ
ค่ะ นั่นก็คือการพิจารณาเนื้อหาจากเอกสารที่เราได้รับมานะคะ เกี่ยวกับการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและซาอุดีอาระเบียในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆ